ใจเลยว่าจะฟันฉับนี้ให้คอขาดกระเด็นไปเลย
แล้วฟันไหม
พอเงื้อดาบเท่านั้นแหละ
ฟันคอเลย
ห้ามไม่ลงว่ะ มันหล่อจังเลยว่ะ
มีหล่อเพราะความหล่อดิ
แต่ฉันก็นึกถึงหน้าพ่อขึ้นมาทีพี่
เออแล้วแก้แค้นแทนพ่ออยู่วะ
ฉันตั้งใจเลย
ทำไง
ทีนี้คอมันต้องหลุดกระเด็นแน่นอน
แล้วฟันไม่ได้ฟันไหม
ฉันเงื้อดาบเลยพี่
ฟันเลย
เสียงดังเปี้ยเลยพี่เสือก
มึงไปฟันน้ำไงดังเปี้ย
มันตบหน้าฉันเสียงดังเปี้ยเลยพี่เสือก
มึงจะเล่าทำไมวะ
มันยังท้าฉันอีกนะ
มึงไม่ต้องเล่าเลยเวลาโดนอ่ะ
มันยังท้าฉันอีก
อะไร
มันถามฉันว่ามีญาติพี่น้องไหมฉันบอกว่าฉันมีพี่ชายอีกคนหนึ่ง
ฉันนะสิฉันนะสิ
ชื่อว่าพี่เสือก
เออ
มันบอกอ๋อ ไอ้เสือกอะเหรอ
รู้จักกูด้วยนะ
หมาไม่แดก
ว่า นี่ จริงไง
มันพูดอย่างนั้นจริงๆนะพี่
พูดอย่างนั้นจริงเหรอเออนี่
ใช่ ไป
เฮ้ย
ไปพี่
จริงของมันวะ
พี่เสือก
ไม่สู้ไม่สู้
ทำไมแกเป็นคนไม่สู้คนแบบนี้เล่า
ยอมเลยยอมแพ้เลย
แกอยากได้ฉันเป็นเมียไหม
โอ้อยากที่สุดในโลก
ถ้าอยากได้ฉันเป็นเมีย ไปค่ายนรสิงห์หน้าปานกับฉัน
แล้วถ้าเกิดฆ่ามันตาย
ฉันจะยอมเป็นเมียพี่
ตกลง
จริงนะ
หามีดคมๆไว้เลย
ไปข้างหน้านะพี่นะ
ไปฆ่ามัน